<laughs>
วิธีมันย้อยนิดนึง ไม่ได้แล้วล่ะสวย
เคยฟัง
อ่ะสั้นๆสั้น
ขอบคุณค่ะ
สั้น
Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
ๆได้
ๆอ่ะอ่ะค่ะ
เค
ค่ะ คุณออนแบบว่าใกล้คลอดแล้วยังออกงานเลยอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างคะอัปเดตตอนนี้
ใช่ๆ คือ active มากตอนนี้8เดือนแล้วเหลืออีก1เดือนเต็มๆแล้วที่จะ เห็นหน้า baby ตื่นเต้นมาก
แล้วเตรียมตัวยังไงคะ
ก็ดูยูทูบดูอะไรเขาต้องเตรียมตัวยังไงแต่เราจะไม่พยายามดูอะไรที่แบบ ผ่าคลอดเป็นยังไงเจ็บหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่เอาเดี๋ยว panic
แต่แฟนเราเป็นหมอมันต้องคุยกันหน่อยนิดนึงเนาะ
คุยๆแต่เขาก็จะบอกว่าน้องทุกอย่างมันก็ปกติน้องอาจจะรู้สึกว่าพุงมันอาจจะแบบโยกไปโยกมาน้องคิดว่ามันปกตินะอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดว่าขาน้องหลุดออกไปหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ๆ
นี่คือคุณออนตั้งใจจะผ่าเลยใช่ไหมครับไม่ได้ว่า
ๆคิดว่าผ่าค่ะคิดว่าผ่า
อ่ะแล้วน้องเท่าที่เช็คมาแข็งแรงสมบูรณ์ดี
แข็งแรงสมบูรณ์ดีรอดูเลย
แต่ว่าคุณออนยิ่งใกล้คลอดยิ่งสวยขึ้นกว่าเดิมเนาะ
จริงเหรอคะ
มีคนทักไหมคะแบบ
ว้า ว ก็มีบ้าง ชมตัวเองบ้างแล้วก็มีคนชมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคนทักไหมว่าเออหน้าไม่เปลี่ยนเลยอะไรเงี้ยเออแบบ
ใช่แบบว่า
เหรอคะ
มันมีแค่แบบ
ไม่เออ
แค่พุง
แค่พุงออกมาอย่างเดียวอะไรเงี้ย
มีทักบ้างค่ะเราก็ดีใจเนาะแล้วเราก็เชื่ออย่างที่เขาชมมาแหละ
เออ
แล้วเราดูแลตัวเองยังไงถึงแบบว่าเออมันได้ระดับนี้แบบว่าเออ
<giggles> ก็จริงๆทำ อยู่ที่ใจเลยนะคะคือส่วนใหญ่ก็ทำให้จิตใจมันดีอะแล้วก็มีความสุข happy แล้วมันก็จะออกมาจากข้างในเนาะคือแบบ ต่อให้เราบำรุงอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยออรามันต้องออกมาด้วย
แววตาเราต้องโอ้แล้วหมอสอง
<giggles> แววตา <giggles>
<laughs> หมอสองเขาแบบว่า take care ยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
เขาก็ทาพุงอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นแบบเขาก็จะคิดสูตรของเขาวันเนี้ยพี่จะทาแบบเร็วนะวันนี้พี่จะทาแบบช้าแบบอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหลาย step ค่ะ step ที่1 oil step ที่2 moisturizer อะไรอย่างเงี้ยก็จะดูแลเป็นพิเศษเรื่องของ beauty
อ๋อเออเขาวิ่งมา
หน้าที่หลักสามีคือทาพุง
คือ
ทาพุงแล้วก็มีอะไรที่แบบเราก็จะมีฮอร์โมนอะไรเล็กน้อยเนาะก็เตรียมตัวไว้แล้วว่าหลังคลอดเนี่ยจะต้องเลเซอร์ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
แล้วอารม
จัดการไปแล้ว
เอออารมณ์มัน
ณ์เป็นไงบ้างคะสวิงไหมคุณแม่
อารมณ์สวิงไหมเออ
เราใช่ไหม
มีงอแงไหมคะ
มีอยากได้ความรักนิดหน่อย
โอ้ ออนทำไมอ่ะ
<laughs> อ้อนนิดหน่อย
ฟิลเหงาเนี่ย
ฟีลแบบอยากให้อยู่ข้างๆอะเออๆอยากเห็นอยากแตะอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
แล้วหมอสองว่าไงคะก็ให้ใกล้
ก็จะ ให้ๆก็คุยกับลูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คุยกับ
ตอนนี้เขาทุ่มเวลาให้เราหมดเลยไหมครับส่วนใหญ่ก็อยู่ไม่ให้ไม่ไปไหนแล้วอยู่ที่บ้านอยู่ที่คลินิก
อยู่บ้านออกกำลังกายทำงานขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็จะมีคุยกับลูกแต่ว่าเพลงที่ร้องให้ลูกฟังก็จะแบบออกแนวแบบ เราไม่เคยได้ยินอะ <chuckles>
อย่างเช่น80เนาะ
อา80อะไรอย่างงั้นอาอย่างเราก็จะแบบว่าอะไรอะแบบ <tsk> เพลงฝรั่งเนาะเออ Jingle Bell อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นแนวแบบอะไรแมวแมวอะไรก็ไม่รู้อะอืม <tsk> ต้องไปถามเขาว่าเขาร้องว่าไง <chuckles>
เห่อลูกไหมคะ หมายถึงคุณหมอสอง
ก็ เห่อนะ ก็แซวว่าแบบเนี่ยพี่ขอกะเวลานี้นะพี่ขอเล่นกับลูกเป็นส่วนมากน้องก็เตรียมเลยว่าเปลี่ยน Pampers ยังไงอะไรยังไงแต่พี่ขอเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เขาเตรียมตัวยังไงในการต้อนรับสมาชิกใหม่
อ่ะรับ
ตอนนี้ทำห้องอยู่
รับห้องอ๋อ
แต่งห้องให้
ห้อง
baby อยู่ renovate
ก็ประกอบไปด้วย
ประกอบไปด้วยอะไรที่มันแบบหวานๆอะเออใช่อะไรที่เราแบบอยากให้มันมีแบบเราอยากเห็นลูกเราไปอยู่ในที่ที่แบบน่ารักอะเป็นเตียงแบบนี้ wallpaper แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
คือทำห้องแยกเลยใช่ไหมไม่ได้ส่วนหนึ่งในห้องนอนของ
ห้องเนิร์สเซอรีแยกค่ะแยก
แยกเลย
แยกค่ะ
แต่ว่าก็จะมีบางวันมานอนกับเรา
ก็ต้องมีเตียงข้างที่นอนเราบ้างแต่ว่าของทุกอย่างเนี่ยก็คือเรา prepare ไว้ว่าอาจจะต้องมีแบบอาบน้ำห้องนั้นห้องนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะปั๊มนมให้นมห้องนี้
ด้วยความที่เราเป็นตัวแม่คอนเทนต์อย่างเงี้ยเราเตรียมคอนเทนต์สำหรับ baby หรือยังหรือว่ามีแฮชแท็กอะไร
ใช่จะมีไหมเตรียมไหมเตรียมกล้องไหม
เตรียมอยู่
อ๋อ
<chuckles>
อะไรดีอ่ะ
เขิน ก็คือมีเตรียมคิดว่าจะทำแบบเป็นเรียลลิตีให้ทุกคนได้เห็นถึง
อ๋อเหรอ
feel ว่าการเป็นคุณแม่ครั้งแรกอะเป็นยังไงเตรียมตัวแล้วก็วันผ่าเป็นยังไงสีหน้าของคุณหมออะไรอย่างเงี้ยต่าง
แล้วบอดี้การ์ดต้องมีไหมคะ
ๆ เอ๊ะต้องมีไหมเออใช่ๆๆ signature ใช่ไหม
<laughs> Signature ของคุณพ่อ เออ
ได้ค่ะบอดี้การ์ดอุ้มออกมา
เออ
เป็นไปได้
<chuckles> คุณพ่อเขาจะยอมไหมล่ะ
<chuckles> นั่นน่ะสิคะ
รู้สึกไงแบบพี่น้องชาวเน็ตเลยค่ะเตรียมเลี้ยงหลานและ
เออ
เลี้ยงออนไลน์และ
เจ็บเลย
โอ้โฮก็ต้องฝากเอ็นดูด้วยเนาะไม่รู้ว่าอะไรยังไงจะออกมาเป็นยังไงก็สำหรับเราในฐานะคุณแม่มือใหม่แล้วก็ในฐานะคุณหมอสองที่เป็นคุณพ่อมือใหม่เนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วก็รอคอยสิ่งที่สวยงามอันนี้ออกมาคือสำหรับเราเรารู้สึกว่ามัน fulfill แล้วก็มีความสุขมากๆเลยก็หวังว่าถ้าได้เห็นในสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ฝากพี่ๆเอ็นดูหลานๆด้วยนะคะ <chuckles>
เอ็นด
เตรียมตัวตั้งรับกับคำแนะนำออนไลน์มากน้อยขนาดไหนว่าบางคนแบบอุ้ยแนะนำเยอะไปหมดช่วย
ู ช่วยเลี้ยงช่วยเลี้ยง
แนะนำได้เลยค่ะเดี๋ยวให้พี่เลี้ยงไปดูให้ว่าทำยังไงต่อ
เลี้ยง
<laughs>
อะไรงานคอนเทนต์เราช่วงคลอดเราก็ยังมีอยู่
มีค่ะก็
ติดตามได้
ติดตามได้ค่ะช่วงคลอดอะไรอย่างงี้ก็ทำไปเรื่อยๆไม่ชอบอยู่นิ่งอะ
แล้วเราต้องเตรียมใจไหมสำหรับคำติคำชมเรื่องลูกเราเพราะช่วงนี้แบบดาราหรือว่าคนดัง
เห
จะมีด
หลายคนโดน
รอ
ราม่าหน่อย
เยอะ
drama เช่นอะไรอะ
อย่างเช่นแบบว่าเรียกอุ้มอย่างนี้
เช่น
ยังไม่ดีเออ
ไม่ถูกนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บางทีแบบหน้าตา
สอนหนูได้นะหนูมือใหม่ไง
บางทีแบบหน้าตาไม่น่ารักเป็น
<chuckles> อ๋
เออ
นู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยเราแบบ
อ อุ๊ยฝากชมลูกหนูเยอะๆนะหนูจะได้มีกำลังใจ เออ
แล้วเพื่อนฝูงว่าไงบ้างคะแบบพอหลาน
<chuckles>
จะคลอด
โอ้โฮเขาก็ตื่นเต้น
เตรียมรับขวัญหลานเลย
ตื่นเต้นยิ่งพอรู้ว่าเป็นผู้หญิงนะเขายิ่งแบบว่าอุ๊ยแบบมัน heal ใจอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก็จะมีความแบบว่าขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
หมอส รับขวัญลูกยังไงเออทองก็แพง
เดี๋ยว เออ คุณปู่คุณย่า
ทองก็แพงเนาะ
เออคุณปู่คุณย่าเตรียมรับขวัญหลานยังไงเนี่ย
<laughs> ก็ต้องรอดูว่าจะมีอะไร
อืม
ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะ <laughs>
อันนี้ก็ลุ้นไปก็แบบคลอดจริงๆเท่าที่บอกได้
กำหนดคลอดจริงๆเนี่ยเป็นประมาณ ต้นเดือนพฤศจิค่ะ
ใกล้ลอยกระทงนะคะลอยกระทงวันที่ 5
ใกล้ค่ะ น่าจะเลตกว่าวันที่5อะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลัง
คุณออนไปดูฤกษ์บ้างไหมว่าต้องฤกษ์วันนี้หรือว่าไง
ใช่กำลังดูฤกษ์เป๊ะๆอยู่ค่ะใช่
คือจะกรีดตามโลกเลย
ในส่วนของ ใช่ต้องกรีดตามฤกษ์
เปลี่ยน
อันนี้ก็
ทำ
ตำแล้ว
เป็นสิ่งที่ตั้งใจไว้อยู่แล้วหรือว่ามันตามพอมันต้องคลอด
อะไรที่เรารู้สึกว่าทำให้ได้ดีที่สุดในหน้าที่ของเราก็คิดว่าทำไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้คิดจะคลอดธรรมชาติด้วย ไหนๆก็ผ่าแล้วก็รู้สึกว่าดูฤกษ์ไปหน่อยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เหลือหน้าที่ที่เหลือของเราก็คือรักษาแล้วก็ดูแลตัวเองให้ไปถึงฤกษ์ในวันนั้นให้ได้
แต่น้องก็มากับความปังเหมือนกันนะคุณแม่ตระเวนรับรางวัลหลายเวทีเลยตั้งแต่
ใช่ อุ๊ยดีใจ
มีน้อง
ใช่ๆก็รางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่6แล้วของปีนี้
โอ้โห
แล้วคลอดเสร็จปุ๊บผ่าเสร็จปุ๊บมีไปรางวัลอีก1ค่ะ
โอ้โหต้องตั้งชื่อว่าน้องรางวัล
<laughs> น้อง Award
น้องอวอร์ดอะไรเงี้ย
<chuckles> ไม่ใช่
ไม่ใช่
<chuckles>
แต่ว่าชื่อก็คือ
มีชื่อไว้แล้วคิดไว้แล้ว
อันนี้ยากสุด
อ๋อยังไม่สรุป
ยังไม่สรุปแต่ได้1แล้ว
อ่า
กำลังดูอีกเพราะว่ามันมีเรื่องของแบบแต่งตัวอักษรให้มันครบอะไรอย่างเงี้ยใช่คนไทยก็เชื่อเรื่องของตัวอักษรที่ไม่เป็นกาลกิณีแล้วก็มีศาสตร์จีนฮินดูไทย everything ต้องครบ
เออ
เพื่อให้เขาไม่ได้ไปเปลี่ยนชื่อตอนโตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีแนวโน้มเป็น มีแนวโน้มเป็นชื่อฝรั่งหรือชื่อไทยหรือยังไงอะคะ
ชื่อจีนไหมคะหรือยังไง
ฝรั่งนิดหนึ่งแบบ global citizen อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนฝรั่งก็ต้องแบบเข้าใจเรื่องอะไรอย่างงี้ถึงแม้หน้าจะเอเชียเนาะ
โอ้ฝากบอกพี่น้องชาวเน็ตเลยค่ะก่อนคลอดออกสื่อก่อนคลอด
<giggles> โอเคจริงๆก็ทำงานเรื่อยๆค่ะก็ขอฝากติดตามเบบี๋ด้วยนะคะก็อีกประมาณเดือนหนึ่งจะได้เจอกันแล้วก็สำหรับออนเนี่ยตื่นเต้นมากๆก็หวังว่าทุกคนจะเอ็นดูนะคะก็ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ออนไม่เหนื่อยเหรอยืนนานๆอ่ะ
สบายมากเลยค่ะ อันเนี้ยสบายแต่ว่าก็ชอบแบบเอนอะไรอย่างเงี้ยใช
ช่วงนี้ดัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่ะก่อน โอเค
ไอโฟนรุ่นใหม่
ใช่
รุ่นใหม่สิรุ่นเด็ก รุ่นเด็ก เออรุ่นอายุเยอะๆอาจจะเลิศ รุ่นอันนี้มันติดอยู่
ใช่ของฉันยังอยู่
แต่ก็ยังสวยอยู่แต่นี่มันแบบสูง
แม่
นะคะเขาก็